โลกที่ 2 โลกใบใหม่ โลกที่กว้างใหญ่กว่าเดิม และสวยงามกว่าเดิม 24 ชั่วโมง EP นี้เราจะเดินทางไปที่โลก 2 กัน ถ้าพร้อมแล้ว ไปดู
ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้นะขอไปที่หายไปนานนะเพราะ 24 ชั่วโมงนี้อัดจริงจังจริงๆนะครับผมก็โอเคก่อนอื่นเนี่ยนะเราก็นะมาทำคีระกันก่อนดีกว่าครับผมซึ่งผมได้แอบไปสุ่มส่วนผสมคีระมาครับผมไม่ได้อัดไว้เพราะผมเล่นในโทรศัพท์นะตอนนี้ก็หาคีระไปก่อนแล้วกันนะผมแล้วก็ได้คีระมาแบบง่ายๆเลยนะครับผมเรียบร้อยได้ไปแล้วคีระจากนั้นนะครับผมก็ไปลง story เหมือนเดิมครับผมเพราะว่า EP นี้เนี่ยจะเป็นการเก็บเวลไปโลก2นะครับผม ซึ่งก็รอไปก่อนนะ ก็แน่นอนครับไปโลก2ได้แน่ๆเพราะว่า intro ก็บอกเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าไปโลก2ซึ่ง story ตอนนี้คือแขนกลคนแปรธาตุนั่นเองครับผมได้ไปกับน้องเนาะ ก็ตอนนี้ก็กำลังรอดาวน์โหลดนะครับผมซึ่งอันนี้อัด2อัปเดตนะคลิปนี้เนี่ยอัด2อัปเดตเป็นอัปเดต Star Pass แล้วก็เป็นอัปเดตล่าสุดที่เป็นปกโอบิโตะนะประมาณนี้ครับผม อัดตั้งแต่ยูจิเลยนะ ก็นะอันนี้ก็มาเป็น story ของบีสเทพมรณะครับผมก็คือตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ story ของแขนกลคนแปรธาตุแต่ว่ามาลงเอาบีสครับผมเพราะว่าจะเอาอิจิโกะ6ล้านเองครับผม ซึ่งคลิปหน้าไปล่าออฟกันดีกว่าครับผมไปล่าออฟอิจิโกะล่าออฟนู่นออฟนี่ออฟนั่นนะครับผม ก็โอเคตอนนี้ครับผม Star Pass นะเป็นการอัดตอนช่วง Star Pass ซึ่งรหัสหลักผมไป trade มาเอา Star Pass มาก็แน่นอนครับผมก็ต้องให้รหัสรองนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวคอนเทนต์นะก็ให้ไปเลยครับผมอย่างนี้ใส่เข้าไป แล้วก็กดยอมรับซะซึ่งนี่คือผมเปิด2จอนะใช้แอปเป็นแอปนะครับเป็นแอป Roblox นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ใช่ Roblox แดงนะอันนี้ไปหาดาวน์โหลดกันได้ครับผม ก็ถือว่าใช้ได้นะเปิดได้หลายจอเลยแหละเปิดได้มากกว่า2จอด้วยซ้ำ พอได้ Star Pass มาเนี่ยนะก็อย่าลืมที่จะใช้แล้วกันนะครับผมก็โอเค ก่อนอื่นก็ต้องเปิด Inventory มาเนาะเพราะว่าไอ้พวก Star Pass อะไรพวกนี้มันต้องกดใช้นะผมก็คืออย่างนี้แล้วก็กดใช้เลยครับเรียบร้อยครับผมจากนั้น Star Pass ก็จะปลดล็อกมาอัตโนมัติครับผมแต่ว่าต้องออกแล้วเข้าใหม่ก่อนนะมันถึงจะกลับมาใช้ได้ครับผมผมไม่รีรอช้าที่จะลง story ครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมจะทำมินาโตะ6ดาวอีกนะผมอิจิโกะผมได้ไปแล้วนะแต่ไฟล์มันหายนะ จากนั้นก็ลง story เหมือนเดิมครับผมและแน่นอนก็ bug แบบนี้เหมือนเดิมสำหรับโลก1นะแต่โลก2นี่ไม่มี bug อย่างนี้นะ โอเคตอนนี้ก็ถูก teleport ไปที่ story นารูโตะครับผมซึ่งแน่นอนครับผมไอ้ story พวกนี้เนี่ยผมจะตัดมาให้ดูตอนจบอยู่แล้วเนาะเพราะว่าผมผ่านไปหลายรอบแล้วก็ไม่อยากให้คนดูเบื่อนะคลิปนี้อัดนานมากแต่ว่าตัดออกมาได้แค่16นาที แค่นี้แล้วครับผมได้ทำการวางเซเบอร์แล้วก็อูริวอย่างนี้เฉยๆนะผม ที่วางแบบนี้แปลกๆก็คืออยากทดสอบเซเบอร์เฉยๆนะครับผม ว่ามันจะดีหรือเปล่ามันจะ solo story ได้หรือเปล่า แต่ก็วางอูริวกันเหนียวไว้อยู่นะ แล้วก็เหมือนเดิมครับเคลียร์แบบง่ายๆเลยนะ เพราะว่ามีตัวละครอูริวเนี่ย อูริวมันแบกทุก story อยู่แล้วนะครับผม จากนั้นผมก็ไม่รีรอช้า EVO ครับผมมินาโตะได้เรียบร้อยแล้วผม ซึ่งมินาโตะมันมี orb อยู่เหมือนกันนะผม ซึ่ง orb เนี่ยมันอยู่ที่ rate 1นะครับผม rate 1เนี่ยต้องลงแบบ XD นะจะได้ orb มินาโตะมา ผมไม่ได้รอช้าผมเพราะผมคิดว่า rate 1มัน easy มากๆครับผม แต่ได้ก็แค่ความคิดผมในตอนนั้นแหละนะ แน่นอนครับผมมันก็ไม่ได้ง่ายนะผมก็บ้านบึ้มไปในที่สุดครับผมเป็นไงก็ตอนนี้ผมก็แบบท้อนิดนึงนะผมสำหรับ rate 1เนี่ยนะเพราะว่ามันยากมากนะสำหรับผมนี่สมัยก่อนผมคิดว่ามันง่ายมากเลยนะ สำหรับ rate 1 Extreme นี่ซึ่งรหัสหลักผมไม่เคยลง rate 1 Extreme นะเพราะว่าผมไม่อยากทำแต่ว่ามินาโตะมันโดน buff มาไงผมก็เลยมาลงให้รหัสรองไปนะครับผม ประมาณนี้นะผมก็ถูกดีตัวกลับไปครับผม ซึ่งผมกะว่าผมจะฟาร์ม Star Pass ละกันนะผมเหมือนที่ผมเคยสอนเอาไว้เนาะก็คือไอคลิปไอร้อยกว่าวิวเนี่ยครับผม150วิวเนี่ยนะครับผมสอนเอาไว้อยู่นะครับวิธีการปั๊ม Star Pass นะก็ไปฟาร์มมานิดหน่อยครับผมแล้วก็รับ Star Pass คุณดู Star Pass สิมันเยอะมากนะครับผม AFK แป๊บเดียวเอง ผมก็มาลง story แขนกลคนแปรธาตุนะ เพราะว่า story เนี่ยมันทำการฟาร์ม damage ไม่ใช่ดิฟาร์มเป็นเลเวลง่ายมากเลยนะผม แล้วก็นะเหมือนเดิมครับเคลียร์ไปง่ายๆผมซึ่งผมจะตัดมาแค่อันเดียวนะ เพราะว่า เดี๋ยวคนดูจะเบื่อนะประมาณนี้ก็คืออูริวมันเคลียร์ง่ายมากเนี่ยเห็นป่ะบอทไม่ออกจากฐานเลย ดูดิ มันเกินมากเลยครับมันโหดมากอูริวเนี่ยครับบอสไม่เดินบอกเลยบอสมาแค่นิดเดียวยังไม่ถึงหนวดดำด้วยซ้ำก็น่าจะตายเรียบร้อยนะครับผม และก็แน่นอนครับผมเคลียร์ง่ายๆเพราะว่าอูริวมันโหดอยู่แล้วนะ ซึ่งผมจะตัดมาแค่อันเดียวนะเพราะว่าผมจะไม่ตัดแบบสมัยก่อนแล้วที่แบบเอามาลงเรื่อยๆมาลงเรื่อยๆเนี่ยที่เป็น story fusion กลับมาลง story ต่อ <laughs> เป็นไงรอบนี้ผมมีนารูโตะครับผม แล้วก็ท่าแรกเป็นกระสุนวงจักรท่าที่2เป็นกระสุนวงจักรกระจายก็เท่นะเอฟเฟกต์อลังการมากสำหรับนารูโตะนะผมชอบนะเอฟเฟกต์อลังการเนี่ย นะก็ปาไปเลยดีครับ <laughs> ซึ่งก็นะท่าก็ถือว่าเท่อยู่นะครับท่าตั้งท่ากินขาดแล้วนะ ซึ่งก็ท่าสุดท้ายนะผมก็จะเป็นกระสุนวงจักรที่มันเป็นแบบรวบรวมเหมือนลูกบอลสัตว์หางปะอันนี้ผมไม่รู้นะเพราะผมไม่ได้เป็นแฟนนารูโตะขนาดนั้นก็จะมีกระสุนวงจักรออกมา3อันนะผมแล้วก็บึ้มอย่างเงี้ยซึ่งเอฟเฟกต์อลังการมากครับผมแล้วก็เขียบง่ายๆเหมือนเดิมครับผม ก็ตอนนี้ก็ลง story อันนี้จบเรียบร้อยแล้วครับผมก็เคลียร์ไปนะผม และเราก็จะได้เป็นหุ่นยนต์นะครับผมเป็นหุ่นยนต์เขาเรียกอะไรหุ่นยนต์ตัวอะไรไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะผมไม่เคยดูแขนกลคนแปรธาตุนะก็ตอนนี้ก็ถูกหลีดตัวกลับไปครับผมและอย่าลืมรับรางวัลด้วยผมมาฟาร์ม Star Pass เหมือนเดิมครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำเท่าไหร่ครับจริงๆเนี่ยฟาร์ม Star Pass ไปนานมากเลยนะแต่ผมตัดมาให้ดูแค่นี้นะครับเพราะว่าฟาร์ม Star Pass มันไม่มีอะไรหรอกเป็นแค่การ AFK เฉยก็แค่ตัดมาให้ดูเฉยๆนะครับผม จริงๆเนี่ยมีลง Infinity ด้วยนะ ตอนนี้ก็นะครับลงแขนกลคนแปรธาตุเสร็จเรียบร้อยก็ได้ของมาครับผม แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยนะ เราก็นะผมมาดูของนะพวกนี้นะก็คือเห็นเพชรนั่นไหม เพชรนั่นแหละครับเป็นการลง Infinity มาครับผมแต่ไฟล์มันหายนะ จริงๆมีอัดเยอะมากครับผมแต่ว่าคลิปตัดมาได้แค่7นาทีครับผมก็นะ เดินไปเรื่อยๆครับผมก่อนที่จะลง story ต่อเหมือนเดิมครับผม ซึ่ง story ต่อไปนี้นะผมก็ไปดูก่อนนะเป็นครัชนะเป็นจูจูสึไคเซ็นนะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังก่อนดีกว่าค่อยมาลง EP ต่อไปดีกว่านะผมคิดว่านะ ก็โอเคก่อนอื่นก็นะออกเกมก่อนละกันนะครับผม ซึ่งนะ เราก็นับมารับวันต่อไปครับผมซึ่งตัวผมเป็น noob และดูเลยว่าผมดิก็คือมันเกมอัปเดตนะครับวันนี้เกมอัปเดตเลยนะผมก็คือ มันจะรีเวลก็คือมันไม่ใช่รีเวลคือมันจะขึ้นเวลง่ายขึ้นครับผมและผมเวล100ครับผมและเราจะได้เดินทางไปที่โลก2กันแล้วครับคนดู เราเดินทางไปแล้วผมซึ่งโมเดล noob เนี่ยอันนี้โมเดล bug นะ โอเคตอนนี้เรามาถึงโลก2เรียบร้อยแล้วนะผมก็นะโลก2ถือว่าอาจจะสวยหรือเปล่ามาดูกันดีกว่า โหลดนะครับรอโหลดกับตอนนี้โอ้โห ตื่นเต้วตื่นเต้วรหัสลองมาโลก2แล้ว มาเรียบร้อยได้แบ็คเรียบร้อยครับผมซึ่งโอบิโกะเข้าตู้ซึ่งผมก็สุ่มนะผม ก็ตอนนี้ก็เปิดดูก่อนเพราะว่าผมมีโอบิโตะ3ตัวนะครับผมซึ่งมันอีโวได้แต่ว่า ผมไม่ทำ ผมก็สุ่มไปเรื่อยๆครับผมจริงๆมีสุ่มไปนานมากแล้วแล้วก็ได้โอบิโตะมาครับผมเป็นโอบิโตะ6ดาวนะ ประมาณนี้เลยก็นะเดี๋ยวผมเอาไว้รีวิว EP หน้าดีกว่าเดี๋ยวจะไม่มีคอนเทนต์ทำนะผมก็โอเคคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยเจอกันใหม่ EP ที่11ครับผม ก็คลิปนี้อัดนานมากเลยนะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมถึงแม้จะตัดมาออกมาแค่7นาทีก็ตามเถอะแต่จริงๆมันนานมากนะ จบคลิปจบคลิปจบคลิปอันนี้ขึ้น A screen นะ